คนผมมั่นใจเลยครับ ไม่มีใครนะครับ ไปหายาแก้แพ้แก้คันมากินครับ มันไม่มีหรอกครับแถวนั้นนะเชื่อผมดิ คันในรถอย่างคุณจะหายาแก้แพ้ทันนะกำลังขับดูไม่มีครับ เชื่อผมผมก็ต้องเอามือเกาครับ เกาเงี้ยครับ เกาคันมาก ครับ ผื่นคันเยอะครับผมยิ่งเกาแรงครับผมเพราะเราก็ยิ่งเกาอยากให้มันหายคันถูกไหมครับเมื่อเกิดการเกาเกิดขึ้น มันก็เกิดแผลเกิดขึ้นที่เกิดจากนี่ไงครับ เล็บของเราครับ เป็นตัวสร้างปัญหาครับขึ้นมาครับ เพราะผมเชื่อแน่ไม่มีใครใส่ถุงมือทุกเวลาครับ มันต้องมีคนอย่างเงี้ยมันต้องปล่อยมืออย่างงี้ครับผมแล้วก็เกาครับเกาไปเรื่อยเมื่อเกิดแผลเกิดขึ้นเกาสักพักหนึ่งมันจะหายคันถูกไหมครับ เมื่อมันหายคันเสร็จปุ๊บและเมื่อไหร่ที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายที่ทำให้เกิดการแพ้อีกเราก็เกาอีกครับ เมื่อเกิดรอยเกามันเลยเกิดแผลใหม่แผลเก่าซ้ำซ้อนกันเรื่อยๆจนสุดท้ายเกิดเป็นรอย และมีเป็นรอยดำเกิดขึ้นนั่นเองตรงรอยจุดที่เราเกานะครับ ดังนั้นนะครับถ้าหากว่าเราเองอ่ะไม่อยากมีรอยดำเกิดจากการแพ้การคันนะครับ ผมแนะนำว่าควรหาผลิตภัณฑ์ไหน